ครับ สวัสดีครับผมเออขอต้อนรับสู่บริษัทไฮเมอร์นะครับ บริษัทไฮเมอร์เนี่ยก็คือมาจากเยอรมนีนะครับผม เป็นบริษัทที่ support การผลิตครบวงจรนะครับผม ตั้งแต่ต้นน้ำยังปลายน้ำนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอแนะนำเทคโนโลยีใหม่ของไฮเมอร์นะครับที่มาโชว์ในงาน METALEX สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะนะครับ เริ่มต้นด้วยเครื่องนี้นะครับ เครื่อง Tool Presetter รุ่น High End ของ Haimer นะครับผม ซึ่งการใช้งานก็คือจะง่ายมากนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก็คือแตะสองทีที่แขนนะครับ จากนั้นเรารอเครื่องวัดมันก็จะ search หาอย่างแรกคือความสูงค่า Z นะครับที่เราเรียกกันหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ต่อไปตอนนี้คือกำลังจะ search ด้านข้างนะครับ มันจะหานะครับว่า cutting tool เนี่ยมีกี่ฟัน ถ้าดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เห็นสีฟ้าๆไหมครับ นี่คือฟันแรก ตอนนี้มีฟันที่สองนะครับ หมุนไปฟันที่สาม ฟันที่สี่นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะโชว์ผลนะครับผมอ่าดูที่หน้าจอนะครับ นี่ก็คือค่าความรัศมีแล้วก็ค่าความสูงนะครับของฟันที่หนึ่ง ฟันที่สอง ฟันที่สาม ฟันที่สี่นะครับ แล้วก็นี่คือค่าที่ใช้งานนะครับ คือค่าสูงสุดทั้งด้านรัศมีแล้วก็ค่าความสูงนะครับผม จากที่เมื่อกี้นะครับเราวัด tool ไปแล้วจากที่เครื่อง Vario Linear Tool Presetter ของ Haimer นะครับ ตอนนี้ผมจะโชว์การส่งข้อมูลเข้าไปในเครื่องจักรนะครับ โดยสมมุติว่าเครื่องนี้ก็คือเป็น ซี เอ็น ซี ของเครื่องจักรนะครับ เป็น controller controller หนึ่งนะครับผม อย่างแรกคือผมเช็คก่อนนะครับว่าตรงเนี้ย machine มัน connect กันหรือเปล่านะครับ อย่างแรกที่สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมสแกน คิว อาร์ code ของ port ของเครื่องจักรนะครับ สมมติว่าอันนี้คือ port number สามนะครับ ผมสแกนเข้าไป ตรงนี้มันก็จะโชว์ที่เบอร์สามถูกไหมครับ หลังจากนั้นผมก็จะสแกน คิว อาร์ code ของ Haimer นะครับ เราเรียกว่า Unique ไอ ดี นะครับผม ผมสแกนปุ๊บ ค่านะครับก็จะวิ่งเข้าไปในตาราง tool ของเครื่องจักรโดยอัตโนมัตินะครับผม จากนี้นะครับผม ค่าต่างๆที่โชว์ในเครื่องจักรก็จะเข้ามาสู่เขาเรียกว่า real time นะครับผม เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องเอ่อ Power Clamp Sprint ไอ สี่จุดศูนย์ ของ Haimer นะครับ มันเป็นเครื่อง Shrink Fit Machine นะครับซึ่งมันคืออะไรคือการประกอบ tool ใส่ Cutting Tool เข้าไปใน Holder นะครับแบบ Shrink Fit นะครับ Holder เรามีหลาย ๆ แบบใช่ไหมครับผม เราก็ใส่ตามชนิดของ Holder นั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็น บี ที สี่สิบ ใช่ไหมครับ อันนี้ เอ หกสิบสาม ถ้าผมใส่ตรงนี้ไปก็จะเป็น เอ หกสิบสาม นะครับ อย่างแรกสิ่งที่ผมทำคือตรงนี้เป็น Automatic Coil นะครับ ตรงนี้ Diameter คือ Diameter แปด ผมสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้คอยก็จะเปลี่ยนไปตาม Diameter ของ holder ที่ผมต้องการนะครับ อ่า หลังจากนั้นผมเลื่อนลงมานะครับผม กด Heat Tool นะครับผม จากนั้นผมก็สามารถเอา tool ออกได้ จากนั้นมันร้อนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องทำให้เย็นครับผม โดยการกดปุ่มตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลมผสมน้ำที่กันสนิมนะครับผม ใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาที มันก็สามารถจับ tool ได้แน่นลงแล้วก็เย็นนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ผมก็สามารถจับตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้ผมจับไม่ได้นะครับ เพราะมันร้อนมาก ตอนนี้มันเย็นมาก ก็คือแค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อย การประกอบ tool ของ Haimer ก็ถ้ามีใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ Haimer นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ Haimer ประเทศไทยเลยนะครับผม ก็คือเรามีทั้ง service ทั้งเซลล์นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามรายละเอียดในเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ